Endahandkiana สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปที่เดอะกระโจมแก่งกระจาน ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปอยู่ และตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินเอากุญแจ เราจะมาแคมปิ้งกันนะคะอยู่นู่น มันคือย่างไรเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้เรากำลังเดินไปเช็คอินกันนะคะ หนูยังไม่เคยหนูยังไม่เคยมาพักที่นี่
อันนี้มันไหลไปไหนอะครับ
ตัวเมืองเพชรค่ะ
อ๋อ
เกน่าเป็นไรลูกกระโปรงทำไมคะ
มันย่ามามีน้ำ
โอ้ย่ามันมีน้
เข้ามาดูในห้องของหนูกันนะคะ
ำ นี่คือห้องของเรา
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มีตู้เย็นให้ด้วย
โอ้ แล้วที่เล่นเกมฟ้าอยู่ไหนเนี่ย
เราห้องเรามีเตียงสองเตียง
จะนอนยังไงกัน
ป๊าป๊านอนกับหนูอยู่ตรงนี้
แล้วก็มีแอร์ด้วยนะ
โอเค
แม่แม่นอนกับหนูอยู่ตรงนี้
เนี่ย
โอเค
ค่ะ
ห้องน้ำจะอยู่ด้านข้างของทุกกระโจมหมดเลย
ไปเลย ครับผมได้ครับก็คือออกข้างๆตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้จ้า
มันเป็นห้องน้ำส่วนตัวของแต่ละกระโจมไหมคะ
ใช่ค่ะ ห้องน้ำของแต่ละกระโจมเลย
เป็นไงบ้าง
โอเค แต่แค่มันก็จะโค้หน่อย
อืม
ยังไม่เจ
ต้องใช้แรงเยอะๆหน่อยลูก อืม นั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกันนะคะไปไปนั่งนอนแก่ง
ไปนั่งเรือล่องแก่งค่ะอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันเดินเคน่าเคน่าไปแล้วลูก
ไปนั่งเรือก้องแก่ง
ไปแล้วเดินไปนู่นเลย ไปเลย
มาแล้วเราจะดำน้ำที่ไหน
ไม่ได้นำนะ เราจะนั่งเรือไปลูก
เรือไปตรงไหน
นั่งเรือล่องไปตามแม่น้ำลูก
แล้วเราจะแล้วเราต้องใส่ชุดนี้ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะได้ไม่จมไงคะ
หนูว่ายังทำไมอยู่ที่ถ่ายถุง
แล้วเราจะได้ไม่จมคะ เดี๋ยวเราจะเปียกน้ำกัน
อืม
นี่ นี่คือรถของเรา ปีนขึ้นไปเลยลูก
แล้วถ้าเป็นของของเราบ่
อะไรนะ
แล้วถ้าเป็นของของขับรถอะ
นี่ไงพี่ไงพี่เขารอเราอยู่
ครบครบอย่างครับ
ยังค่ะ
มันเหยียบได้ใช่ไหม มายังหัวเร็ว
ตอนนี้เราอยู่บนรถกระบะนานกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกัน
เอ็นนะเปล่า ได้ไหม
โอเค
จะจะตกอย่างเดียว
ชาโต
ต้องนั่งข้างล่างนั่งข้างล่าง เกียร์หน้าได้ไหมลูก
ทำไมนะ
ดูดู
ทำไมหน้ามันเป็นแบบ
ยังเหรอ
ดูไม่ค่อยมั่นใจเลย ตรงไหนปลอดภัยสุดคะ
ปลอดภัยทุกที่ครับ
ตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเรียนอ่ะ
มันไม่ต้องมีพายเลยอะไรเลยใช่ไหมอ๋อพี่เขาขับ
อยู่ข้างหลัง ไม่ดูสไลเดอร์
บอกไม่มีเลยเหรอ
ก็เลยเราก็ดูให้ปกติมันต้องมีไม้พายเลยให้เราเหรอ
จะบอกแบงพายเอง
ทำไมมีใครช่วยด้วย
ถ้าน้ำตาอย่างเยอะอะเพราะว่ากล้องนุ้ยตกน้ำได้
กว้างเลย
กวง
ก็ลุยตกน้ำได้ตกแล้วจะหาย
หายไปเลย
ตกได้แต่หาไม่เจอนะไม่พังหาไม่เจอ
เอากล้องนุ้ยตกน้ำได้ ถามนะเราเราไม่รู้ว่าแต่ก็เห็นมีคนอื่นด้วย
อันนี้เปิดอันนี้เปิด
อุ้ย
ช้าได้เนี่ยเบาๆอ่ะได้
เร็วไปเร็วดูเร็ว
ไปเลย
มีตัวอะไรอยู่ในน้ำคิดนะ
เจนเจนาจะไปไหม
อะไร
นี่ไงเย่ไปแล้ว
อ่ะ
การหายใจไว้การ ค่อยค่อย
เออลงมา แอนด้าจะไปด้วยหรือเปล่า
อ้าว
ไปกับอีไป
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมาม้าลง ไปสิ ไปลอยไป ไปลอยตัวเฉยๆ ไปไปเล่นกับเจเจนาโนไป
อ่ะถอยหลังก่อนนะ
กินน้ำไปเปล่า
อยู่ข้างหน้าเฮียต้องมาทางนั้น
โอ้ยเหนื่อย
อุ้ยระวังระวัง อุ้ยมามาจะเข้าฝั่งแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล เคียน่าเป็นไงบ้างลูก อ้า
ไม่น่าถึงมั้ง
สนุกยัง ลอยเองได้ยัง ลอยเองได้ยัง ลอยเองได้ยัง
ได้แล้วเนี่ยลอยเองอยู่เนี่ย
เออ สนุกยัง นี่ไง ก็หนูมีชู ไม่จมมีชูชีพ หนูมีชูชีพใส่อยู่ลูก ถึง
เหนื่อย
แต่ไม่ปู
คนนี้หันหลัง
ติดเบรกหรือเปล่านั่นน่ะ
สนุก
ว้าว
สนุกดีมาม่าว่าฟ้า
หมูหายไปเลย
เนื้อสองสาม
บ้าเราอ่ะ
เมื่อกี้ผ่านน้ำอะไรนะคลื่นยักษ์มาแล้วใช่ไหม
สนุกดีนะ ไม่ต้องนั่งเรือก็ได้นะ
กินน้ำไม่ต้องหลายจุด
อีกรอบไหม
ไปถึงเราบอกพี่
ผัดกันกินคนละสองอึกกับอี ด่านหน้า เรามั่นใจว่าเราอะเมา
<laughs> ยี่กระโดดข้ามไปเลยกิน
สอง
เดินไปเลย
ไม่มีชูชีพ
ได้เห็นไหม
ตั้งแต่เนี่ย
อยากไปแจมอีกคนอ่ะ
มาเดินมาหาเขา
เดี๋ยวเข้ามาแจมด้วยนึงนะ ขอใส่รองเท้าก่อนได้ไหม
เดินเลย
ต้นน้ำเข้าไป
ดำน้ำบ้างนะหนึ่งเดี๋ยวดีนะ หลับตาเราตาแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม ไม่เอา จะให้ดำน้ำเฉยๆ ขึ้นไปสิ โอ้ยน้ำมันแรง
Enda and Kiana.